เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะตอนนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับกับตัวผมแล้วก็สหายเพื่อนผมทั้งสองคนนะครับก็คือโต้แล้วก็มี่นั่นเองครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โรงเรียนอนุบาลแบทแฮม
โอ้
โรงเรียนผ่านแอดแคม
ไอ้เหี้ย หกด้วยนะ แล้วมันต่างจากหนึ่งสองสามสี่
กูเกิดหน้าเครื่องเกิด
เอ้ย
ห้ายังไงวะไอ้ภูมิ
หน้าเครื่อง
เออเนี่ยไอโต้กวาดจอไว้อยู่อะมึงมึงเห็นชื่อไอ้คนนั้นมาจูได้หมดอะดูดิว่าไอ้เหี้ยคลิปเหี้ยเนี่ยเราจะรอดแบบนี้ได้ไหม
เออ
<laughs> เราจะรอดไปหรือเปล่า
รอดแน่นอนซ่อมอยู่ ไอ้จุกมันซ่อมอยู่กับกู
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเรียบร้อย
นั่นไง
จิตแม่ภูมิมันระเบิดต่อหน้ากูเลย
<laughs> กูเห็นเหมือนกันโต้
เฮ้ยไอ้จุกไอ้จุกทำเครื่องระเบิด
สครีมเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภูมิมาซ่อมซ่อมในโรงเรียนซ่อมโรงเรียนกัน
ได้ได้ได้ อย่ามานะเดวิดคิง
เราลงมาข้างล่างกัน
เดวิดคิงทำเครื่องระเบิดไอ้เหี้ย
มึงลงไปก่อนมึงลงไปก่อนมึงลงไปก่อน
เอ้า
มันเบียดลงกันไม่ได้
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ภูมิเดี๋ยวกูถอนโทเทมก่อน
เออ
กูไปฮิวเลย
เปิดมาก็บันเทิงเลยเอ้ยโต๊ะตรงนี้มีเครื่องอยู่
เออเออซ่อมเหรอแล้วกูเอาโทเทมออกก่อน มึ <laughs> งกลับมาส่องทำไมมึงกลัวกูหายไปเหรอ
ไม่ไม่กลับมาบอกไงว่าแบบเออตรงนี้นะมึงเข้ามาทางนี้นะ
แล้วจะอยู่ใน Discord ทำไมข้ามึงจะบอกมา
<laughs> ไม่เผื่อมึงไม่เห็นไง
เอา
เออในเกมไม่เห็นไง
ไอ้เหี้ยมีไอ้นี่อีกแล้วว่ะอ่อนแรงอีกแล้วอ่อนกำลัง
อ๋อนี่เปิดข้างล่างใช่ปะไอ้หัวกะโหลกนี่คืออะไรอะ
ไม่รู้ไงของ killer มั้ง เอ้ยไม่เอานะจุกได้หมดมึงอย่า
อย่าลงมานะ
จุกได้หมดมึงโดนไอ้จุกได้หมดมึงโดน
จูได้บทโดน เออแต่มันก็ท้าทายแล้วเว้ยมันบอกจูได้หมดอะดูดิมันอยู่ได้นานขนาดไหน
ไอ้เหี้ยนั่นวิ่งกวดไอ้ไอ้จุกได้หมดอย่างเดียว
มึงวิ่งลงมาทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอเคขอบคุณ ขอบคุณ
ร้อย
ไป
ขึ้นมาหน่อย
ไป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 ขึ้นไปดิไอ้เฮียนี่ ผมใจด้วยกูพิวหน่อย
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ มันจูได้บอโต้กูเชื่ออย่างนั้น
ไอ้ ไอ้บูมพอก่อนอู แผลเวอร์แผลเวอร์
มาล่ามึงโต้
โอเค
<laughs>
ไอ้เหี้ยตุ๊ดนี่
จูได้หมดไงโต้จูได้หมดจูมาหามึงอะ
โอ้โห
ห้องวี
ไอ้เหี้ยเออนี่
อะไรตีที่อะไร มึงตีอะไรหื
เอานี่
สวยมี่
มีอะไรต้อมเลยมันเล่นอยู่โรงเรียนเนี้ย
ไอ้โต้จะช่วยมึงยังไงวะ
กูไม่รู้อะที่รู้เดวิดคิงอยู่บนหัวกูอะ
มันอยู่ในโรงเรียนปะ
มันอยู่ในโรงเรียนมันจุกอยู่อะ
กูไม่อยากเข้าไปโรงเรียนถ้ามีเดวิดคิงอยู่
ไอ้มี มีไม่ต้องมีไปซ่อมหาเครื่องซ่อมเลยเหรอ
เฮ้ย แมวหน้าเดวิดคิงแมวหน้า
กูใกล้เข้า กูใกล้เข้าเฟสสองละ
ไอ้โต้กูลงมา
มันอยู่ใกล้กูอะวะ มันหายตัวได้ป่ะแต่
ไม่ไม่
มาวาร์ปได้อย่างเดียว
ภูมิแข็ง
แทงแล้ว
ไม่ทัน โอ้ไม่ทัน
โอ้โห จูกได้หมดวะโต้
จุกยังไงให้เข้ามาหาเพื่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยมันวาร์ปตีเลยเหรอ
มันมองฮิวไอ้มีมองฮิว
เพื่อนหน้าจูอยู่
โหเป่า เป่าพยาบาลม่วงเลยนะของแดงด้วยนะไม่อยากจะโพ้บอก เสียงกูหลงมาเลยรูปโลก
มันอยู่ในโรงเรียนปะ
มันอยู่โรงเรียนมันไล่เดวิดคิงอยู่
ชั้นไหน
ชั้นชั้นชั้นสอง ภูมิดึงกูได้นะดึงกูได้
นี่ไงเดวิดเล่าปากกู
มันเห็นกูไอ้โต้มันเห็นกูกูไม่ได้
กูกำลังจะตายนะ หมดละหมดรอแล้ว
โหไอ้เหี้ยรู้ดีไอ้สัตว์ พอดีพอดี
กูตายแล้วนะ โอ้โห
โดนแตะวลีฟูโกโล
มึงมองกูอยู่เนี่ย มึงดูกูมึงดูกูอยู่ตลอดอะไอ้มี่ ไอ้มี่ไปตรงมึง ระวังมันวาร์ปนะ มาเข้าโรงเรียนไปแล้ว เราไปจากที่นี่กันมี่ไปไกลก่อน นี่นี่
เอาไปก่อน
โอ้โหตัวนี้ไม่มีหินให้แอบเลยเหรอ นี่ได้อยู่ นี่นี่ ไอ้โตจะโดนแขวนไม่ได้แล้วด้วย
เออ
เราซ่อมไหมมี่มึงมึงเชื่อใจไอ้จูได้หมดปะล่ะ
เครื่องอยู่หลัง
เอ้ยไอ้จุ๊กได้หมดมันอยู่ไหนอะกูจะไปหาซ่อมมัน
เครื่องอยู่หลังโรงเรียน
ไม่รู้เหมือนกัน
มันร้องอยู่แถวเนี้ย
มีเครื่องตรงเมื่อกี้อ่ะเครื่องหนึ่ง
หาแถวนี้ก่อนก็ได้
ดูไงเจอแล้วเจอแล้วตาม
อะไรของมึง อ๋อเป็นลมซะละ
มึงจู้กับมันอยู่เหรอ
มันมันตามตามตามจุกได้หมด
จู้ได้หมดวะ
แล้วไอ้จุกอยู่ไหนเนี่ยไอ้จุกได้หมดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยกูจะฮิวให้มันเนี่ย
กูซ่อมเครื่องกับมี่อยู่
ไอ้จุก
มึง มึงเชื่อใจมันปะล่ะไอ้จุกอะ
กูไม่เชื่อใจมันทั้งนั้นน่ะมันทำให้กูโดนแขวนห้องวีสองรอบติดด้วย
เออ
นั่นไง
มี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 
มันมาแล้วจูได้หมด เห็นเราไม่เห็นเราเอาจูเอาจู
โอ้มึงไม่เก่งเหมือนเพื่อนนนท์กูเลยเฮีย
มีมีมันเห็นมึงน่ะ
รู้ว่าของจริงเขาเล่นไงโอ้ย
นี่ไงของจริงเขาเล่นไง
เฮียของจริงร้องเสียงหลงเลยเฮีย
มันตามอยู่วะ
ตาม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 
อย่าบอกนะลงโรงเรียนมาโหไม่นะมี่
โอ้
เชี่ยมองไม่เห็นออร่ามีไกลเหรอวะ
ไอหัวฟักทองไอเหี้ย
น่าอยู่ไกลอยู่อะ
จุกไอจุกไอจุกอยู่ตรงกู
กูอยู่ใกล้มึงอยู่มี่
อ๋อ เราไปแล้วไปแล้วไปโรงเรียนไปโรงเรียน
โรงเรียนไหน
ไอคนที่อยู่ใต้ดินน่ะเฮ้ยเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กูเนี่ยเลย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เอ้ยสวยเพื่อนสวย
ใครใครมารับมึงจุกเหรอ
โอ้ย
ไอ้ไอจูมารับเหรอ
จุกมารับแต่ว่า กูก็จะตายอีกครั้ง
เฮ้ย ไอ้บี้
ตายอีกครั้ง
ไอ้บี้ไม่ หน้าเสา ประตูปิดหาแม่กูอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
เสาเดิมเลยปะน่ะ
ทุกอย่างไม่เคยอะไรเกิดขึ้น เข้าไปข้างในแล้ว
กูกูอยู่ข้างนอกไอ้มี่ไม่เป็นไร
โอ้ย ดูเพื่อนดิเพื่อนเพื่อนแม่งจูอยู่นั่น
เออจูได้หมดจูได้หมด ไอ้โต้มึงอยู่ไหนอะ
กูซ่อมอยู่
ให้มันจูไกลๆได้ป่ะกูช่วยมึงได้อยู่มี่
ปวดจริง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวมันลงไปข้างล่างอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ใช่กูเห็น
เฮ้ยดึงดึงไอ้มี่ได้ป่ะใครดึงไอ้มี่ได้บ้างอ่ะ
ตกแปลกไอ้นี่
โอเคโอเค
ไอ้มี่ไปกูรับเอง อย่าทำเพื่อนกูปล่อยเขาเออเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีปล่อยเขา
ไอ้มี่ ไอ้มี่เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านที่ซ่อมเสร็จอ่ะ
เดี๋ยวไปคิงมะ
เขา เขาไม่เป็น
เออ กูกูอยู่ในบ้านเนี่ย
กูบอกเลยว่าชิบหาย เนี่ย
ไม่นะ ไอ้โต้ซ่อมกูซ่อมกู
เจ็บสักที เขาก็ไม่จับ
เอาเหี้ยไอ้สัตว์อยู่ วิ่งวนไปวนมา ไม่ใช้กล่องพยาบาลด้วยเปลือง ลาก่อน
ไม่นะ มึงปล่อยเขาไอ้สารเลวเขาเป็นคนดี มาแล้ว
กูก็เคยพูดอย่างนี้กับไอ้เหี้ยเดวิดคิงนะไอ้สัตว์
จูได้หมดแล้วนะ
เออไอ้สัตว์ดี กูแบบซ่อมเครื่องแบบโอ้ easy fast
เครื่องอยู่ไหนมั่งอะ
หลังโรงเรียนมีเครื่องหนึ่งได้ซ่อม
เหมือนจะเอาเดวิดคิงป่ะวะ
ตรงนี้มึงโดนแขวน
ประตูอยู่ไหนบ้างวะกูหาก่อนตรงนี้มีที่หนึ่งโหอีกฟากหนึ่งแน่เลยเออดีละ ใต้ดินมีวะไอ้โต้อยู่หลังมึง
กูได้หมื่นสาม
ฝั่งนี้มั้งเอาเนี่ยเจอละ
กูหมื่นหก
ผมมามา
โอ้ยผีผีได้คะแนนหมื่นหมื่นแปดเลย
ไอสัตว์ไม่ได้ได้ไงล่ะไอสัตว์กูโดนสองรอบอ่ะ
ไอ้จูได้หมดได้จูอยู่ไอ้บีดูมันดิ
อุ้ยอุ้ยดูดิ มันสไลด์มันสไลด์กลับสไลด์กลับเลยอะโหดจริง
เออบอกแล้วจูได้หมด
ตัวจุกไงจุกได้หมด
ยี่มันโหดจริงมันโหดจริง มันวิ่งสวนผีเลยอะ
ไอไอไอ ไอ้นนท์บ่ายภูมิ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไอ้ชื่อมันน่าหมันไส้มากเลยจูได้หมดอะ
เฮ้ย เหี้ยเฟี้ยวจริง
ไอ้เหี้ยคำ
มันวิ่งสไลด์สวนผีเลย
คำมันร้อนนี่แบบเข้าเยอะมากเลยนะ
เฟี้ยวจัด
อารมณ์แบบประมาณว่านี่ไง
โอ้ย
อารมณ์แบบประมาณว่ากูกูเก่งอะ
มาเดมาเดมาเด
ไอ้เหี้ยนี่โดน
ซ่อมเลยซ่อมเลย
เหี้ยนี่โดนเฝ้าแน่เลยเว้ยภูมิ
สวยโต้ สวยครับ
มันวิ่งเอ้ยพอผีจะเลยมันมันวิ่งมันรอให้ผีมาด้วยนะ เล่นดีอยู่
ก็บอกแล้วไอ้พี่จุกได้หมด
โอ้ย เฮ้ย ผีตีมันแล้วมันก้มหลบได้ไงวะไอสัตว์
ไอ้ภูมิ เป็นไงอ่ะก็บอกว่าจุกได้หมด
เออจูได้หมดอะ
เฮ้ยมันก้มหลบเลยมันทำได้ไงวะ
ก็กูจุกได้หมดอ่ะ
แล้วพี่ตามตุ่นมาแล้วไอ้เหี้ย
มันมีอะดรีนาลีนป่ะเพื่อนอะไอ้มี่มันมีหัวใจป่ะมันมีหัวใจป่ะ
เหี้ย
perk มันอะ
ไม่มีอะไร
ถ้าซ่อมถ้าซ่อมเสร็จหมดก็คือมันฟื้นนะ
ไม่มีนะ
มันมันไม่น่ามีมั้ง
จะเสร็จแล้วโต้
เหี้ยเพื่อนเพื่อนมาได้ไหมมันโหดจริงนะเว้ยเนี่ย
เพิ่มเพิ่มมาเลยเหรอ
ดูดิ ดูดิพี่ง้างพี่ง้างหมด
ไอ้จูได้หมดเลยนะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยก็จุก
เฮ้ยผีวะ
กูได้ยินเสียงเลยภูก็ห้าเครื่องครับน้องๆ
ก็
กูเกลียดกูเกลียดคำพูดนี้
ก็ก็โนหนึ่งแห่งการจู้อะครับน้องๆสวย
ป่ะ ไอ้ภูมิไปประตูนู้นเลยเดี๋ยวกูประตูนี้เอง
ได้ได้ได้ ไอ้โต้ล่อกูไปตาย
ไม่ตายหรอก
ไอ้โต้มามาประตูตรงกูอะ
ใช่เหรอ
เออ เรือทรงอะนะ ใช่ด้วย
กูกูจะเหลือเก้าเก้าไว้นะ
เพื่อนไปเปิดแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนเปิดประตูเหรอ
เพื่อนเปิดเพื่อนเปิดไอ้โต้
ใครเปิดประตูหมดอ่ะ
ไม่ไม่มันได้มันไล่กูมา
เดี๋ยวกูเปิดฝั่งนี้นะ
อะไรอะ
เฮ้ยไอจูได้หมดเปิดอยู่
ไอ้เหี้ยโนวัน
โอ้โหไม่นะ
กูตายแล้ว โอ้ว่าแล้วแปลกๆโนวันในศาสตร์โอ้โห
เดี๋ยวพวกกูออกกันเลยนะ
ออกกันเลยเลยเลย
รอสองเท่ากับรอดหมด มึงเก่งจริงๆเลยว่ะเดวิดคิงผู้เล่นจากทางบ้าน จุกได้หมด
สดชื่น เฮ้ยเฮ้ยมันจะไปช่วยไอ้โต้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไป
ไม่นะไอโต้
ไม่ไม่กูกูตายแล้วกูตายแล้ว
ช่วย อ๋อตายแล้ว
ไปไม่ได้
เออมันมีไอเนี่ยโนวันอะ
เหี้ยเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะคนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันคานออกได้ไอ้มี่มันคานออกได้
มันโดนตี
ทางออกได้ฮะ
เอาได้ปะ
เออคานออกได้ นี่ไงออกมาแล้วเนี่ย
โอ้โหกูเสียของไปอย่างเยอะ
มึงมึงมึงเพิ่มเพิ่มมันไปดิไอ้ผู้เล่นได้หมดอะ
โคตรสุดอ่ะ
แล้วไหนว่า
ไอ้เหี้ย
ก็
ดู
จำคอนเซ็ปต์ มันมันมันล้มไม้ใช่ป่ะแล้วก็สไลด์สวนผีอ่ะนี่ออกมา
จุก
เท่อะ